คุณโอเบสมีถามคำถามหนึ่งเขาบอกว่าแล้วระยะเวลา draft ที่มันแสนจะสั้นเนี่ย มี key หรืออะไรต้องแจกแจงแผนยังไงดีครับหลังจาก draft หรืออย่างนี้
จริงๆผมแนะนำให้ brief แจกแจงกันตั้งแต่ในซ้อมนะ ตอนมาถึงหน้างานจริงๆ มันจะประหยัดเวลา มันยากมากๆที่เราจะ draft เสร็จแล้ว เราจะบอกให้เขาทำอะไรใน1นาทีทั้งหมดได้
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยมาเป็นนิสัยแล้วแบบว่า เฮ้ย matchup เนี้ยเล่นตรงนี้เล่น offlane matchup นี้เล่น carry matchup เนี้ยเราเล่นฟาร์ม
อืม
คุมแผนที่อะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเกิดเราทำกันมาตั้งแต่ในซ้อม player จะรู้ว่า เฮ้ย line up นี้เล่นประมาณนี้นะรอ
อืม
line up นี้เฮ้ยต้องบุกนะต้องเวทนะอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ผมรับประกันว่าไม่มีโค้ชคนไหนที่ brief ให้นักแข่งเล่นได้ทั้งเกม
หน้างาน
ใน 1 นาที และต่อให้ brief ได้จริง ใครมันจะจำได้หมด
อืม
ใครมันจะเล่นได้เป๊ะหมดใน 1 นาที ทุก ๆ อย่างมันต้องถูกการฝึกฝนมาตั้งแต่ในซ้อมนะครับ พอมาในแข่งปุ๊บ เราแทบไม่ต้อง brief อะไรเยอะเลย เรา draft เสร็จปุ๊บ แค่ชี้หน้า เฮ้ย เข้าใจใช่ไหม อันนี้เราจะเล่นประมาณนี้นะอ่ะเขาเด็กก็จะบอกว่า รู้แล้วพี่ รู้ละ เราจำได้ต้องประมาณนั้นมากกว่าครับ